ได้พ่อจะไม่อยู่บ้าน 1 วันครับ
นั่งนั่งนั่งฟังฟังฟัง
โอเค
อยู่บ้านเนอะ
ครับ
เออเจ้าไหนเดี๋ยวเนี่ยอยู่บ้านเดี๋ยวพ่อไปหาพี่โฟน
ครับผม
เดี๋ยวแสดงมาซื้อขนมมาฝากเข้าใจ
โอเค
เข้าใจป่ะ
เข้าใจครับเฝ้าบ้านนะลูกเด้อ
เข้าใจป่ะ เข้าใจไหมอ่ะเข้าใจ
เจ้าเตี้ยนะครับ ชอบไป
อ่ะเอา
เคาะประตูพี่โฟนนะครับ ว่าพี่โฟนอยู่ไหมพี่โฟนทำไมไม่ออกมา
อ่ะไปนะ เข้าไปนะ
<laughs> หมาเขาก็แสนรู้นะคะ
น้องดูน้องเด้อ
เพราะว่าเขาเคยผูกพันกับพี่ๆคนไหน ถ้าพี่คนไหนไม่อยู่สัก1สัปดาห์ก็เริ่มจะสงสัยแล้วอาจไปเคาะประตูร้องหา <laughs> นะลูกเนาะ ครับ วันนี้เดี๋ยวแม่จะฝากความคิดถึงไปหาพี่โฟนนะลูกเด้อว่าลูกพี่คิดถึงด้วยนะลูกนะ ครับ เดี๋ยวแม่ซื้อขนมมาฝากนะลูกเด้อ
ครับผม
พี่โอเลี้ยงครับ ดูแลน้องนะลูกเด้อ แม่หยุดร้านอีก 1วันวันนี้ครับผมภารกิจของเรานะลูกเนาะ
ครับแม่
แม่ไปแล้วบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ครับผม อ่ะมองพอแล้วอ่ะพอบ๊ายบายหน่อยเด้อ <laughs>
อะไร
ฝากความคิดถึงพี่โฟนด้วยนะครับพ่อ
โอเคครับ เดี๋ยวกลับมาพ่อซื้อขนมมาฝากนะลูกเด้อมาเจอกัน
I still show up on time, stay a minute, another minute.